เริ่มปุดปุดปัดปาดน้ำตาจะไหลแล้วในวันแม่ วันแม่ปีที่แล้วใครเสียน้ำตาปีแล้ว เสียน้ำตาปีที่แล้ว พอกำลังพูดถึง วันแม่โยมแม่ ไปไม่เป็น ไปนึกถึงคำพูดของโยมแม่ พอตอนเด็กๆ เป็นคนป่วย ไข้แข็งแรงเอาเอาเด็กเองโดยเฉพาะอยู่เกี่ยวกับท้อง ถ่ายจนไม่มีอะไรจะถ่าย ถ่ายเป็นน้ำ แม่ก็เล่าให้ฟัง แม่สงสัย เอ๊ะมันทำทำไมเพราะอะไรจนไม่มีอะไรจะออกหรือเป็นน้ำ แม่ก็เอานิ้วไปแตะๆก็ใส่ลิ้นตัวเองคำนี้แหละสะอึก เลยไปไม่เป็น ดูว่าโอ้โหความรักของแม่ เราไม่เคยรู้ ตอนเด็กๆแล้วก็หลังจากนั้น สิบกว่าขวบ ก็ไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว คือบวช พอบวชเสร็จก็ไม่ได้อยู่บ้าน ก็ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กันนานๆไปเจอที มาอยู่ปีเชียงใหม่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แม่เสียมันอายุประมาณวัยรุ่นนะ หลังจากนั้นอีก สิบกว่าปีไม่ได้กลับบ้านเลย อยู่ทางเหนือนะ สิบกว่าปีไม่ได้กลับบ้านคือกลับไปไม่มีใครเหลือแล้ว ทำไมเอ๊ะเราใจไม้ไส้ระกำมากไปหรือเปล่า คือถ้าไม่ตัดมันก็ ไปเดี๋ยวก็เกิดความกังวล แต่โยมแม่ไม่น่าห่วงแกเป็นคนวัดคนวาอยู่แล้ว ก็จะไปวัดแต่เช้าตะวัน พอวันบวชก็ ที่ได้บวชก็เพราะว่า วันหนึ่งแม่ไปวัดไม่ได้ วัดคือวัดป่า แต่วัดบางเขาไปทุกวัน มีวันนั้นแม่ไปไม่ได้ เพราะว่าติดธุระอะไรอย่างบอกเอาไปผูกเป็นตัวให้บอกให้ไปแทน พอไปแทนพอถึงวัดตัวเองก็ไปบ่อยหลวงพ่อถามน้อย บวชไหมครับ ไม่มันง่ายขนาดนั้น บุด้วยความเกรงใจด้วยอะไรก็เป็นตุงเป็นเตอแล้วไม่ได้กลับวัดเลย มันบวชง่ายจัง หลังจากนั้นก็มาก็เลยความผูกพันหรือปฏิสัมพันธ์กับโยมแม่ก็ ก็ห่าง ก็หายไป ตอนนี้จากบ้านมาก็ร่วม ห้าสิบปีแล้วมั้งจากบ้านมา ปัจจุบันแค่สองปีเอง นั่นก็มาอยู่ทางเหนือตลอด ไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเป็นคนเหนือหรือเปล่า อาศัยแค่ไปเกิดหรือเปล่าไม่รู้ ความผูกพันมันก็น้อย นี่ที่มาครูบาอาจารย์แต่ละรูป แยกก็ขึ้นมาทางเหนือหมด คืออาศัยเกิดแต่เวลาปฏิบัติจริงขึ้นมาทางเหนือหมดเกือบทุกรูป ที่ครูบาอาจารย์ลูกแยงแต่ละปู่มั่นเป็นต้นมา ก็จะตามกันมาปู่มั่นปู่เทศปู่เทศสิบเอ็ดพรรษาก็ตามปู่มั่นเข้ามา ปู่พรหมปู่คงมา ส่วนใหญ่ก็จะได้ทำทางเหนือ ส่วนใหญ่หลวงปู่ซิมเราก็แม่กอย ที่เป็นที่มาท่านกลับไปบูรณะใหม่ แล้วก็รับผิดชอบ แม่กอยวัดเรารับผิดชอบมาตลอด ตั้งแต่หลวงปู่ทองสุขไม่มีหลวงปู่สุขก็ภายในว่าเราก็เปลี่ยนกันไปอยู่ ไปไปมา ตลอดมาอย่างว่าไปศาลก็เคยอยู่ ก็ไปไปมามา จนรุ่นหลังๆก็ ก็ปล่อยวัดพระศรีเขาดูแลก็เลยไม่ได้ไปจากนั้นก็ไม่ได้ไป แต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ คือความเป็นมาของว่าวันแม่วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือถ้าเป็นวันแม่แล้วเรานึกถึงบุคคลที่เป็นต้นแบบ ที่เป็นตัวอย่างของพวกเรา นั่นก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย หลวงพ่อนะอยู่กับโยมแม่ตั้งสิบกว่าปีก็ถือว่าโอ้นาน แต่พระพุทธเจ้าของเราอยู่กับแม่กี่วัน พวกเรารู้อยู่กับโยมแม่กี่วัน ไม่อ่านพุทธประวัติกันเลย อยู่กับแม่กี่วัน มีโอกาสอยู่กับแม่เจ็ดวัน พุทธเจ้าของเรานะ เราจะแม่โยมแม่แล้วก็กลับไปที่เดิม โยมแม่ของพระพุทธเจ้าพุทธมารดานะ เกิดมาเพื่อเป็นพุทธมารดาอย่างเดียว ไม่มีใครร่วมท้องร่วมอุทร กับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น เจว่าการประสูติการตรัสรู้การปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ยป่าทั้งนั้น คือจากป่า คือเป็นต้นแบบของพระป่าแท้ หลังจากนั้นเจ็ดปี พรรษาที่เจ็ด อยู่ในโปรดพุทธมารดาเห็นไหม คือต้นแบบขนาดพุทธเจ้านะอยู่กันยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่ลืมตาเมื่อเจ็ดวัน ท่านยังนึกถึงแม่ นี่คือบุคคลตัวอย่าง พุทธเจ้าของเราแล้วเรา อยู่กับแม่ชั่วนาตาปี ถือว่าโชคดีพุทธเจ้าของเราเจ็ดวันเองนะ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ปีที่ ไปพบแม่อีกทีก็ อายุสี่สิบสองแล้ว อายุสี่สิบกว่าไปเห็นแม่บนสวรรค์ ก็ได้ไปโปรด จึงเป็นที่มาของอภิธรรม นี่คือการไปโปรดมารดาพุทธโปรดพระมารดาแล้ว จากนั้นก็เทวดาทั้งหลาย ก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยเพราะอยู่ชั้นดาวดึงส์ถ้าสูงไปกว่านั้นโยมแม่ท่านอยู่สูงกว่า แต่งั้นเทวดาข้างล่างก็ขึ้นไปไม่ได้ ก็จะอยู่ชั้นดาวดึงส์ ก็ไปมหาสู่โปรดพุทธมารดา โดยอภิธรรม นี่คือน้ำใจนี่คือต้นแบบของพวกเราทั้งหลาย โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันที่หลายองค์หลายท่าน ส่วนใหญ่แล้วบั้นปลายจะเอา โยมแม่มาดูแลเอาใจใส่ แม้แต่หลวงตามหาบัว พี่ จะก็เอามาดูแลเอาใจใส่ คือคนต้นแบบคนตัวอย่าง วันนี้เป็นวันแม่โดยเฉพาะแม่แบบของเราคือพระพุทธเจ้า แล้ววันนี้เป็นวันแม่ก็เป็นวันพระด้วย ผู้มีบุญเป็นอย่างนี้ มักจะใกล้กับวันพระหรือกับวันพระใกล้เคียง เป็นวันคล้ายวันมรณภาพวันตาย วันเกิด คนมีบุญเราสังเกตไหม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่จะไปก็ดีหรือไปเกิดใหม่ก็ดีจะดับก็ดี จะเป็นเรื่องใกล้เคียงกับวันพระ ก็เป็นเรื่องแปลก ที่ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ดี มันก็จะขึ้นใกล้วันพระเหมือนกันนะ แต่คนสติไม่ดีเนี่ย เวลาใกล้วันพระอาจจะเริ่มเป็นละ มันจะตรงกันข้ามเอาเรื่องจริงนะแปลว่าอะไร ใกล้วันศีลใกล้วันพระเมื่อไหร่ออกอาการ ใช่ไม่ทราบสาเหตุเกิดอะไรขึ้น อันที่เห็นมาตั้งแต่เด็ก ก็ไม่ทราบสาเหตุมันคืออะไร แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันแม่ คือเป็นวันพระ ที่จริงครับว่าวันพระนี่เราน่าจะนึกถึงพระอะไร ก็คือพระพุทธเจ้า ให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้าคือพระรัตนตรัยก็วันพระ ตอนนี้พระพุทธเจ้าไม่มีแล้ว แต่พระองค์ก็กำชับสั่งเอาไว้ว่าเมื่อเราไม่อยู่แล้ว คือศาสดาไม่อยู่แล้ว ตถาคตไม่อยู่แล้ว ก็คือ ธรรมวินัยนั่นแหละ จะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นศาสดาของเธอเพราะนั้นวันพระนี้ ครูของเราก็คือพระธรรมแล้วก็วินัย นี่คือผู้นำของเราอย่างแท้จริงในยุคนี้ เพราะนั้นถ้าจะนึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงให้นึกถึง ธรรม นึกถึงวินัย แปลว่าอะไรให้เรามีธรรมคือปฏิบัติธรรมแล้วก็มีวินัย แค่นี้ ก็เชื่อเราปฏิบัติตาม พ่อของเราคือพระพุทธเจ้าซึ่งท่านไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวสิ่งนี้คือประจักษ์พยาน ที่พวกเราทุกคนจะต้องย้ำเน้น ให้ความสำคัญ มากกว่าสิ่งใด ในโลกนี้เพราะอันนี้คือสิ่งที่เราพ่อเราฝากเอาไว้ ถ้า พวกเราทำก็ไม่เอาวินัยก็ไม่เอาเราเชื่อว่า เคารพและทำตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้อย่างไร นั่นก็แปลว่าเราลืม ลืมพ่อลืมแม่ ลืมจริงๆไม่เอาใจใส่ ลูกที่ลืมพ่อลืมแม่เขาเรียกว่าอะไร เออ ลูกที่ไม่เอาใจใส่พ่อแม่ พ่อแม่โดยทางธรรม ส่วนพ่อแม่ที่แท้จริง ในทางโลกเราไม่ว่ากันละเราเราต้องปฏิบัติบูชาเป็นประจำอยู่แล้วแต่พ่อแม่ในทางธรรมเนี่ย เป็นเรื่องเราจะต้องเอาใจใส่มากขึ้นเพราะว่า พ่อแม่เป็นทางธรรมนั้น ท่านมีแต่ให้ท่านไม่เคยคิดจะรับประโยชน์จากพวกเรา เช่นกัน แม่ในทางโลกก็เช่นเดียวกันไม่เคยคิดที่จะเอาอะไรจากพวกเราเลย แม่นั้น ก็อย่างที่กล่าวของตนคือคุณสมบัติของแม่ที่แท้จริงของแม่ทุกคน จะต้องมีเมตตา ต่อลูกถ้าไม่มีเมตตาเลี้ยงลูกไม่ได้ นี่คุณสมบัติของแม่ เพราะเราในฐานะที่เป็นลูกมันทุกคนถึงแม้ท่านจะอยู่ก็ตามไม่อยู่ก็ตาม เราจะรักจะชังจะชอบยังไงก็ตามความเป็นแม่ความเมตตาต่อลูกต่อเราพวกเราต้องระลึกนึกไว้เสมอ โดยพระคุณของท่าน การปฏิบัติบูชาเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นการบูชาคุณอย่างน้อยที่สุดถ้าใจเรา ยินดีเจริญรอยตามธรรมวินัยคำว่าธรรมกับวินัยนั้นไม่ได้ไปเฉพาะกับพระอย่างเดียวเท่านั้น วินัยคือกฎกติการะเบียบข้อบังคับก็คือศีลนั่นแหละ ถ้าเราอยู่มีคนเป็นคนมีศีลมีธรรม ต้องย้ำว่ามีนะไม่ใช่รู้จัก แต่คนรู้จักศีลเยอะ คนรู้จักธรรมก็เยอะแต่ไม่ได้แปลว่ามีศีลมีธรรม ต้องคนเป็นคนมีศีลมีธรรมไม่ใช่แค่รู้จัก รู้จักศีลรู้จักธรรมอันนี้ยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นคนมีมีศีลมีธรรมคือธรรมวินัยที่พระเจ้าฝากเอาไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรจะสำนึกสำเนียก วันนี้เป็นวันต้นแบบวันตัวอย่างคือเป็นแม่ของชาติ คือ พระพันปีหลวง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าปัจจุบันก็หกสิบเจ็ดก็เก้าสิบสองพรรษา ถือว่า มีพระชนที่อายุยืนยาวนาน คนหนึ่ง ถือว่าทุนแม่แม่ของชาติวันแม่แห่งชาติ แต่ว่าอย่าลืมแม่ คนอยู่ใกล้ๆตัวเราทำให้เรามีในวันนี้มีทุกอย่างในวันนี้ได้ ก็เพราะเราแม่ร่างกายที่เป็นรูปธรรม ที่เราได้มาก็เพราะว่าโยมแม่โยมพ่อ คนผู้ให้มา เคยอธิบายอยู่เสมอว่านี่คือมรดกที่แท้จริง เอามรดกที่เป็นหยาบๆมรดกแบบโลกโลก คือธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย พยายามทำให้เป็นมรดกธรรม ให้ได้ เพราะมรดกโลกนั้นสิ้นแล้วสิ้นเลยแต่มรดกธรรมนั้นมันไม่มีสิ้นไม่มีสิ้น พระพุทธเทศจึงเขียนไว้บอกสิ้นโลกเหลือธรรมเห็นไหม เมื่อเราสิ้นโลกคือสิ้นความเป็นแบบโลกโลกแล้วร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้าเรียกว่าสิ้นโลก แต่ธรรมไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะมันก็ไม่มีธรรมแต่ถ้าสิ้นโลกแล้วยังมีธรรมอยู่ มีธรรมอยู่ในจิตใจของเราปรากฏอยู่เนี่ยถือว่าได้กำไรเป็นลูกที่เป็นอภิชาตบุตร เป็นลูกที่ยิ่งกว่าลูก เป็นลูกที่ดีกว่าพ่อแม่ เราควรจะเป็นเช่นนั้น วันนี้วันสำคัญอันนี้เรามาน้อมระลึกนึกถึง คุณของ คุณแม่ ผู้ให้กำเนิดของเราโดยเฉพาะอย่างที่เราสวดในวันนี้ ไฮไลท์ที่สำคัญคือถ้าเป็นงานวันเกิด ไม่ว่าใครก็ตามท่านนิยมสวด ธรรมจักร พระธรรมจักรมาเป็นวันเกิดพระสงฆ์อยู่เป็นพระพุทธเจ้า คนแรก ในโลก ก็ถือว่าเป็นวันเกิดเหมือนกันแล้วก็วันเกิดอันนั้น พุทธเจ้าพรรณนาถึงขันธ์ห้า ที่ตัวเรามีอยู่นี่แหละ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พลาขันธ์ห้ากันที่สองก็เช่นเดียวกัน จนคนที่เข้าใจรู้เรื่องคืออันทัญญาโกณทัญญะ คือพราหมณ์ในพราหมณ์ร้อยแปดอันนั้น นอกนั้นก็ล้มหายตายจากหมดแล้วเหลือแต่ท่านโกณทัญญะ คนเดียวที่อยู่รามนั้นแล้วก็เป็นประสบความสำเร็จ ในการแสดงธรรมครั้งแรก ห้าคนก็ได้คนเดียว ตอนนั้นก็ถึงพระรัตนตรัยเห็นไหม เห็นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกก็ห้าคนฟังแค่ห้าคนระดับพระพุทธเจ้า พวกเราฟังอย่างนี้ถือว่าเยอะถือว่าเยอะแล้ว ผลของการฟังธรรมนั้นแต่ว่า ผลของการฟังธรรม ทำไมได้คนเดียวอีกสี่คนได้ถึงพระรัตนตรัย ก็เพราะว่าบารมีแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ทุกคน ถ้าย้อนไปถึงในอดีตชาติ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแม้แต่พุทธมารดาก็เช่นเดียวกันที่พูดมาข้างต้น ก็ได้อธิษฐานต่อกันไว้ ไม่รู้กี่กับกี่กันแล้วว่าเป็นแม่เป็นลูกกันขอเป็น พุทธมารดาคือแม่ของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นภารกิจของท่านคือ มาเพื่อ ประสูติพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วก็กลับที่เดิม นั่นคือภารกิจคือโยมแม่คือพุทธมารดา ไม่มีใครเกิดร่วมท้องร่วมอุทร แต่ว่าไม่ได้บังเอิญ เกิดจากความตั้งใจเกิดจากแรงอธิษฐาน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คำคำนี้แหละ เราก็อย่ามาใช้คุณทุกวันนะที่เราที่เรา พบเจอกันก็ดีเป็น สามีภรรยาพ่อแม่ลูกหลานเจอกันกัลยาณมิตรกันดีมันไม่ได้บังเอิญ เพราะเรา ไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวหรือชาติไหนๆก็แล้วแต่เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราเป็นมาสารพัด เราหมายถึงจิต จิตของเราเน่ะเป็นมาสารพัดแล้ว เป็นมาสารพัดเพศ เพราะจิตมันไม่เกี่ยวกับเพศ เพศอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่รูป ส่วนเพศของจิตมันไม่มี จิตไม่มีเพศไม่มีเพศชายไม่มีเพศหญิง จิตไม่เคยตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจิตที่มันบริสุทธิ์หรือจิตจะใกล้จะบริสุทธิ์ จิตที่มีคือเกี่ยวข้องกับกาม ก็จะไม่มีเพศ เช่นพวกพรหมอันนี้เป็นต้น เพราะนั้นศีลแปดนี่ก็อพรหมจริยาไม่ใช่กาเม คือบริโภคกามไม่มี เพราะพวกเขาจึงไม่มีเพศพวกเราเมื่อไม่มีเพศก็ไม่มีกาม คือไม่มีการใช้บริการเรื่องกาม เขาก็ไปต่อข้างบน สุทธาวาสคือชั้นที่มันบริสุทธิ์สะอาดหมดจด ไปต่อข้างบนได้ อันนี้คือสภาวะของจิตเพราะนั้นจิตดวงเดียวนะมันเป็นได้สารพัด ไปสูงไปต่ำเป็นดำเป็นขาวได้หมด อย่างสมเด็จสังฆราชท่านตรัสเอาไว้อย่างองค์ที่แล้ว จิตของพวกเราไปไปได้หมดไปสูงก็ได้ไปต่ำก็ได้ อยู่ที่พวกเราว่าจะไปทางไหนแล้วเลือกหรือยังว่าจะไปทางไหน เราจะตั้งใจไว้ไหมว่าจะเลือกว่าจะไปทางไหน หรือจะไปเป็นพวก รูปภพอรูปภพ คือทรงฌานก็ได้แต่รูปภพอรูปภพ หมดฤทธิ์หมดแรง หมดบุญหมด ก็กลับมาอีก กลับมานี่อาจจะไม่แน่ถ้าทรงฌานไม่ได้ อาจจะต่ำกว่าเก่านะ มันความไม่แน่นอนไม่มี มันไม่มีความแน่นอนอาจจะอยู่ได้เป็นพันเป็นหมื่นปี แต่มันไม่มีความแน่นอน แต่ถ้าเกิดก็เป็น ความเป็นมนุษย์ถือว่ากลางที่สุดแล้ว มันก็เป็นมนุษย์ทำไมถึงบอกว่ากลาง เพราะเป็นมนุษย์นั้นสามารถที่พัฒนาได้ ไม่มีภพไหนที่พัฒนาได้เหมือนภพเรา สูงกว่าเราพัฒนาไม่ได้ต่ำกว่าเราพัฒนาไม่ได้ มีแต่เราตอนนั้นเป็นกลาง ที่จะเลือกจะจะเอาทางไหนเอาให้แน่นอนว่าไปทางไหน ถ้ามีเวลาให้เลือกเราสามปีห้าปีเจ็ดปีเจ็ดชาติ ถ้าเราทำอย่างจริงจังต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวว่าโอวาสนาเราไม่มีวาสนานะเราไม่เคยทำ ตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าชัดเจนแล้วว่าสามห้าเจ็ดเนี่ย เราได้แน่นอนอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่มีวาสนาบารมีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยเริ่มตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ ทำให้มันบ่อยๆถ้ามันเยอะๆวัฏฏะสงสารอะไรมันก็จะน้อยลง ภพชาติที่เรามีอยู่การพบการเกิดการแก่เจ็บตายมันก็จะน้อยลงเป็นงั้นมันก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ แต่เราก็ไม่เคยได้จำของพวกนี้ เราก็ยังยินดียังพอใจที่กลับมา เวียนว่ายตายเกิดอันนี้ เพราะนั้นเราวันนี้เรานึกถึง ต้นแบบของเราเองคือ วันพระคือวันพระพุทธเจ้าวันพระธรรมวันพระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์ จึงเรียกว่าเป็นวันพระ วันพระธรรม พระวินัยนี่คือหมายว่าวันพระที่แท้จริง ถ้าเราไม่สำนึกอยู่ในก็ไม่รู้ว่า วันไหนวันพระวันนี้ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เจ็ดวันไปครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเข้าใจตรงกันว่าวันพระธรรมวันวินัยมันมีได้ทุกวัน ถ้าเราปฏิบัติได้วันไหนปฏิบัติธรรมก็เป็นวันพระธรรม วันไหนเราสมาทานศีลมีศีลก็เป็น วันพระวินัย มันก็จะมีวันนี้ทุกวัน ขอให้มีวันพระทุกวันไม่ใช่ว่าเจ็ดวันมีครั้งหนึ่ง แล้วค่อยมา ตามโอกาสตามเวลาอยู่บ้านก็ทำได้ ปฏิบัติได้ แต่เพียงเดียวคือเราต้องมีสัจจะ คือความจริงใจ เป็นสัจจะมันเป็นบารมีอย่างหนึ่งด้วย เป็นสัจจะบารมีสัจจะที่ฐาน ก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งในบารมีสิบทัศ ถ้าเป็นหยาบกลางละเอียดก็เป็นสามสิบ หรือว่าสามสิบทัศจริงๆมันก็มีสิบไปนั่นแหละ แต่ว่าขยายความเอว่าอันหยาบกลางละเอียด จึงเรียกว่าสามสิบทัศจริงๆมันมีสิบข้อนั่นแหละ วันนี้จะเป็นวันที่เป็นวันต้นแบบวันตัวอย่างของพวกเราทั้งหลาย โดยเฉพาะยิ่งคำพูดถึงคำว่าแม่เนี่ยต้องนึกพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกที่ แสดงความกตัญญูกตเวทีว่า ขนาดไม่ได้เห็นกันเลย รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยท่านยังสนองคุณตอบทนห่วงพ่อแม่นี่คือพระพุทธเจ้า พวกเรานักกราบน่าไหว้ไหมพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหมดในการที่บำเพ็ญ ทางใจ พยายามที่จะ ตัดภาระทุระ ทุกอย่างเป็นภาระให้มันน้อยลงครูอาจารย์ ทุกทุกองค์ล้วนออกจากบ้านเดิมบ้านเกิด ความผูกพัน ไปอยู่ที่อื่นเพื่อ ตัดปริโภทคือความกังวล ไม่ได้แปลว่าไม่รักพ่อไม่รักแม่ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาถ้ากลับไปที่ที่เห็นนะพ่อแม่ มันได้อานิสงส์เยอะกว่า แต่ถ้าอยู่บ้านก็ผูกพันกันไปผูกพันกันมาไปไหนไม่ได้ วนเวียนพันกันไปพันกันมา มันเกิดความผูกพัน พระก็ผูกพันกับแม่แม่ก็ผูกพันกับมันไปไหนไม่ได้แต่ก็วัวพันหลักแล้วก็จมด้วยกันทั้งคู่ไปไหนไม่ได้ นั้นครูบาอาจารย์จึงเป็นต้นแบบ จึงเป็นตัวอย่างของพวกเราทั้งหลาย ในวันสำคัญอันนี้ เพราะนั้นจากนี้ไปให้เรานึกถึง วันที่เป็นวันพระพุทธเจ้าจริงๆ คือเป็นพระธรรม และก็วินัย ของพระพุทธเจ้า นับจากนี้ไปเพื่อให้เกิดกุศลในทางใจ ใจพวกเรานั่งภาวนานิดนึง เริ่มต้นจากนึกถึงวันนี้เป็นแม่นึกถึงคุณของคุณแม่ นึกถึงกิริยาอาการนึกถึงคำพูดนึกถึงความอุปถัมภ์ค้ำชู นึกถึงความเมตตาที่มีแต่เราที่ได้มาตอนนี้นึกถึงการศึกษาที่เราได้มาหน้าที่การงานทุกอย่าง การอบรมสั่งสอนจนเป็นเราถึงขณะนี้ก็เพราะแม่ จึงเป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่วันนี้เราเจริญจิตตภาวนาเพื่ออุทิศเฉพาะเจาะจงความดีวันนี้ให้กับแม่ผู้ให้กำเนิดของพวกเราทุกคนถึงแม้ท่านจะอยู่ก็ตามไม่อยู่ก็ตาม ก็อุทิศเฉพาะเจาะจงนั้นเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ซึ่งความกตัญญูความกตเวทีอันนี้แล จะเป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นเครื่องรักษาตัวเราเองว่าถ้าเราเป็นคนดีแล้ว ความดีก็จะตอบสนองเรา โดยสัจจะโดยฐานโดยบารมีที่เราทำมาทั้งหมดนี้ โดยกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำมาเป็นทั้งหมดนี้ จะเป็นพลวะปัจจัยถึงแก่โยมแม่ ถ้าใครมีโยมแม่จากไปแล้วก็ดวงวิญญาณของโยมแม่จะรับรู้รับทราบและอนุโมทนา จากนี้ไปจะมีระยะเวลาประมาณสิบนาทีโดยประมาณให้พวกเราตั้งใจเจริญจิตตภาวนาเพื่อน้อมระลึกถึงและที่สำคัญเป็นการบูชา คุณ วันแม่แห่งชาติในวันนี้